EP 2 ของการตกปลาตะเพียนไข่นะคะ กะสิมาเว้าเรื่องโบนัสค่ะ ความคืบหน้าการรับโบนัสนะคะ ในฐานะครีเอเตอร์จากเฟซบุ๊กนะคะ ของพ่อใหญ่มาร์คเนาะค่ะ ที่เว้าไปแล้วเนาะค่ะ ในคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ ที่ลูกชายเนาะค่ะ ได้รับคำเชิญจากเฟซบุ๊กนะคะ ก็เข้าไปศึกษารายละเอียดดูแล้วนะคะ กะสิเป็นการได้จากการโพสต์ข้อความรูปภาพนะคะ คลิปสั้นคลิปยาว แล้วก็ไลฟ์สดนะคะ ยกเว้นรีลและสตอรี่นะคะ ที่บ่ได้ และจะต้องโพสต์ภายใน 90 วัน หรือ 3,000 คลิปแรกตั้งแต่ได้รับคำเชิญนะคะ สำหรับของลูกชายเนาะค่ะ ก็ได้สี่เพจด้วยกัน เดือนเมษายน รวมแล้วได้ประมวลผลได้ 300 เหรียญค่ะ และ ณ ตอนนี้เดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่ 13 เนาะค่ะ กะได้แล้ว 1,000 เหรียญบวกลบนิดหน่อยนะคะ ก็ประมาณ 1,000 เหรียญค่ะ เหลือแค่ว่าในระบบเนาะค่ะ ขึ้นประมวลผลคาดว่าจะชำระในวันที่ 23 พฤษภาคม 67 และเมื่อขึ้นชำระแล้วนะคะ ก็จะเข้าบัญชีภายใน 7 วันทำการนะคะ ถ้าเราตั้งค่าการรับเงินที่ถูกต้องด้วยนะคะ ตอนนี้ก็รอ รอ รอไปก่อนนะคะ ส่วนปลาก็ไม่ได้นะคะ